ไอ้ปุ้น
พี่เติร์ด พี่เติร์ด ลุกขึ้นเร็ว
รีบหนีไปแล้วไปดิ
เร็วเร็ว
ปุ้นใจเย็นนะเว้ย ปุ้น ปุ้น ปุ้น
ปุนปุนปุนพอได้แล้วปุนอย่าทำแบบนี้ปุน
อย่ามายุ่ง
ปุนเธอจะทำแบบนี้จริงๆเหรอ
ปุน กูรู้นะว่ามึงไม่อยากทำแบบเนี้ย
มึงไม่รู้หรอกเว้ย ว่ากูอยากทำอะไรไม่อยากทำอะไร
ปุน
ปุน กูขอโทษ
เก็บคำขอโทษของมึงไว้เถอะมันไม่มีประโยชน์อะไรหรอก
ปุน เธอไม่ได้อยากทำแบบนี้หรอกนะ เธอไม่ใช่คนแบบนี้ เธออย่าให้มันครอบงำเธอนะปุน
หุบปาก คำพูดของเธอไม่มีความหมาย เธอทรยศฉัน ทุกคนทรยศกู
ไม่จริง ไม่มีใครทรยศใครทั้งนั้นน่ะ สิ่งที่กูทำในวันนี้ ก็แค่อยากให้กระทรวงทำในสิ่งที่ถูกต้อง กูไม่ได้ทำไปเพราะอยากทำลายมึงเลยปุณมึงคิดดูดีๆสิวะว่าสิ่งที่กูทำลงไปในวันนี้ มันทำร้ายอะไรมึงหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วอ่ะ มันช่วยปกป้องให้มึงปลอดภัยด้วยซ้ำ กูขอโทษด้วยปุณที่มึงกับกูต้องมาขัดแย้งกันเรื่องนี้ แต่กูไม่เคยคิดจะทำร้ายมึงเลยนะเว้ย เพราะยังไงอ่ะมึงก็ยังเป็นเพื่อนกูเสมอ มึงเชื่อกูดิต่อให้เรื่องนี้จบไปอ่ะ ยังไงมึงกับกูก็ยังเป็นเพื่อนกัน เพราะมึงไม่ใช่ศัตรูของกูและกูไม่ใช่ศัตรูของมึง เพราะเราไม่เป็นเพื่อนกันเว้ย